สวัสดีค่ะเซลล์อ้อมโตโยต้า1988 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อมก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมรถกระบะ4ประตูนะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 941,000 บาทนะคะ ตัวนี้เราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ก็เราจะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า GR นะคะ มันจะออกแนวสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เรายังเปลี่ยนล้อแม็กให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสไตล์ออฟโรดนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ จะทำให้รถดูเท่ดูบุกบึนมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็มีบันไดข้ามกันชนท้ายให้ลูกค้าเลยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ตอนนี้เราใส่ roll bar ให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะแต่งสไตล์ออฟโรดนะคะ แต่ว่าจะไม่ดุมาก จะดู ภูมิฐานมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ตัวนี้นะคะโปรโมชั่นของเราก็จะมีแคมเปญดาวอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ ได้ชุดแต่งตามนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถ ทักแชทหาอ้อมนะคะ หรือโทร 084-038-9978 ก็ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ และคลิปหน้าเรามีอะไรชุดแต่งแบบไหนมาเพิ่มเติมมาอัปเดตนะคะ ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ